คลิปนี้สนับสนุนโดย แพลตฟอร์ม เฮลท์แคร์ เพื่อนแท้ดูแลสุขภาพ ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลสุขภาพจากงานวิจัย และช่องทางทำรายได้ออนไลน์แบบไม่ต้องสต็อกสินค้า
ดูตัวอย่างกันนะครับ นี่คือ หลังจากที่เรา นะครับ want เรารู้ want เรารู้ need เรารู้ pain point เราวางคอนเซ็ปต์แล้วเราจะให้ความรู้นะครับเราดีไซน์แพลตฟอร์มแรกที่มันออกมาก็คือเป็นเรื่องของตัว หนังสือนะครับ อันนี้น่าจะประมาณ สี่ ปี ห้า ปีแล้วนะครับ เริ่มจากเล่มนี้ครับ เริ่มจากเล่มนี้สิ่งที่ทำก็คือทำหนังสือเกี่ยวกับการขาย สินค้าออนไลน์นะครับ โดยใช้เจ้าตัวเครื่องสำอางนะครับ เป็น base เบื้องต้นนะครับ เป็น product ในการที่ขับเคลื่อนไปผ่านตัวแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ที่มีในในในตอนนั้นเนาะมันจะเป็น Facebook นะครับ ตัว เว็บไซต์นะครับ ตัว ไอ จี นะตอนนั้นก็เด็กๆก็ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ตัวเครื่องสำอางในการขับเคลื่อนนะครับไปนะครับ เป็น product เพราะฉะนั้น ตัวแรกเราเปิดด้วยนี้นะครับ เพื่อให้คนรู้จักเรานะครับ แล้วก็มาทำตัวหนังสือชื่อเถ้าแก่ใหม่ใจถึงนะครับ แนวคิดสร้างธุรกิจเงินล้านเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของตัวปลุกแจ้งมารมยักษ์นะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็เป็นแนวทางในเรื่องของถอดวิธีคิดนะครับ จากทางมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะครับ ในตอนนั้นนะ ในตอนนั้นนะ ตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ทั้งสี่เล่มเนี่ย มันเกิดจากการที่เรารู้ว่าลูกค้าเขามีความ want อะไร มี need อะไร มี pain point อะไร แล้วเราเซิร์ฟอะไรไป อ่า ตรงนี้คือ pain point คือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางเขาติดปัญหาอะไรยังไงนะครับ เราเซิร์ฟตัวนี้ให้เราให้ความรู้นะครับ คอนเซปต์นะครับ เราก็ดีไซน์มันออกไปเนาะนะครับ เถ้าแก่ใหม่นะครับนี่เรื่องของ inspiration นะครับ นี่คือแพลตฟอร์มแรกๆ ในการที่เราดีไซน์มันออกมาดีไซน์แล้วเราก็ทำมันออกมานะครับ หลังจากนั้นครับเราก็ทำต่อพวกนี้นะครับ ถ้าเราดูเนาะพวกหนังสือเนี่ยมันก็อีกภาพหนึ่งนะครับ มันเป็นหนักของตัว static หมายความว่าไงครับ หมายความว่าข้อมูลข้อมูลพวกนี้ครับ มันก็จะเป็นข้อมูลที่ วันนี้เป็นอย่างนี้ พรุ่งนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นนะ คือเนื้อหาในหนังสือ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยโลกของของเราเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เพราะเนี่ยข้อมูลบางอย่างนะครับ ในหนังสือเนี่ยมันก็อาจจะเอาไปแล้วนะครับ ถ้าถามผมเนาะใน สี่เล่มเนี้ย ที่ใช้ได้จริงๆ ตอนนี้ผมว่าเหลือสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือมันมันมันใช้ไม่ได้แล้ว มันมันเอาไปแล้วนะครับ มันเอาไปแล้วนะครับ เราทำไงต่อเราก็มาดูกันต่อ เราก็ดีไซน์ต่อครับ ในส่วนของที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ท่านเห็นนี่แหละเถ้าแก่ใหม่นี่แหละ เปิดประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เดือนตุลาคมนะครับ ก็ทำแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ แพลตฟอร์มมันจะไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้เป็น static ละแต่มันจะเป็นเรื่องของ dynamic dynamic คือมันมีการขับเคลื่อนมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ เราดีไซน์มันออกมาเพื่อที่จะตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายว่าเขา กลุ่มเป้าหมายคือ เขามีความต้องการอะไรอยากได้ความรู้ในการที่ทำธุรกิจนะครับเขามี pain point ก็คือไม่รู้ว่าจะทำธุรกิจไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรไงเราทำแพลตฟอร์มที่เป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วค่อยๆพัฒนาเป็นเรื่องของสถาบันนะครับเนี่ย นี่คืออีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เกิดจากการที่เรา วางแผนอย่างนี้นะฮะวางแผนอย่างนี้เราเห็นอย่างนี้นะวางคอนเซ็ปต์นะครับ เห็นสังเกตผมผมบอกชัดๆเลยนะครับ ว่าเถ้าแก่ใหม่เราออกแบบมาเพื่อคนที่เริ่มทำธุรกิจนะครับ อยากทำธุรกิจไปจนถึงประมาณสามปีห้าปีพอตั้งตัวได้นะครับ ถ้านะครับต้องการมากกว่านี้นะครับ บางคนนะครับที่เขาทำธุรกิจไปแล้วนะครับ มียอดเป็นสิบล้านร้อยล้านเข้ามาอ่านเนื้อหาในเถ้าแก่ใหม่อาจจะบอกเอ้ยก็ข้อมูลก็ ก็ไม่เห็นได้อะไรไม่เห็นมีอะไรถูกต้องครับ ผมบอกได้แล้วถูกต้อง เพราะว่าคุณผ่านจุดที่เฮ้ยคุณไม่รู้ว่าจะทำอะไรไปแล้ว คุณทำไปแล้วคุณเจอปัญหาแล้วคุณแก้ไปได้แล้วนะครับ แต่คนที่ไม่เคยเจอไม่เคยทำนะครับเขามาอ่านเขาจะได้ประโยชน์เพราะ คนที่เกินสามปีห้าปี คุณสามารถยืนด้วยขาของคุณเองได้แล้ว มันจะมีที่อื่นที่รองรับนะครับ เหมือนวันนี้ฮะเราเรียน เรียนชั้นอนุบาลชั้นประถมชั้นมัธยมนะครับ วันนี้ถ้าเราจบชั้นประถมนะครับ แล้วเราไปอยู่มัธยมแล้วเราเราลองมาบอกน้องเห็นโจทย์ของน้องป ห้า ป หกเราบอกโอ้สบายสบายนะครับ ก็ใช่สิก็เราผ่านมาแล้วไง แต่น้องที่อยู่ป ห้า ป หกเนี่ยเขาไม่เคยเรียนเขาไม่เคยผ่านเขาไม่เคยประสบเพราะฉะนั้นมันเป็นความยากสำหรับเขานะครับเพราะฉะนั้นตัวเถ้าแก่ใหม่เราดีไซน์มาโดยเฉพาะนะครับวางคอนเซ็ปต์มาโดยเฉพาะอยู่แล้วว่าอยู่ในกลุ่มนี้นะครับมันชัดเจนนะครับชัดเจนตั้งแต่ทำมาแรกเพื่อที่จะทำในเรื่องของ personal brand และก็ในเรื่องของตัว product brand organization brand ต่อไปนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างเนาะแฟนเพจมันก็รันไปตาม pattern โดยทั่วไปนะครับบนโลกออนไลน์นะครับ ท่านสามารถจะถอดแนวคิดจากตรงนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของท่านได้เลยนะครับ มันไม่ได้จำกัดนะครับว่าเราจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขาอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับ เราก็ควรจะวิ่งเข้าไปหาเขาในแพลตฟอร์มเหล่านั้นนะครับอ่ะเราก็สร้างตัวตัวแฟนเพจนะแฟนเพจนี้ก็ดูมาพร้อมๆกับทำเว็บไซต์แหละก็ทำมาเรื่อยๆมีการอัปเดตไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราโฟกัสในจุดที่เรายืนว่าเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่ไปไหนนะครับ ไม่ไปไหนนะครับ ไม่ไปไหนอยู่ในจุดที่ตรงนี้นะครับ เพิ่งมาให้น้ำหนักเพิ่ม ผมใช้คำว่าให้น้ำหนักเพิ่มนะครับ ในส่วนของการที่เข้าไปในแพลตฟอร์มตัว YouTube นะครับ จริงๆ YouTube เนี่ยทำมา สี่ห้าปีแล้วแหละนะครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้โฟกัสนะผมผมบอกว่าไม่ไม่ได้โฟกัส เพราะว่าผมให้น้ำหนักกับเจ้าตัว ที่เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นเว็บไซต์มากกว่านะครับอ่านะครับจนประมาณช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะปลายปีที่แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับคุณเวลนะครับคุณเวลดันการันตีเวลดันเซลเมสนะครับคุยกับคุณคิมนะครับคุณคิมโพเปตี้นะครับไลฟ์ต่างๆนะครับ ผมคุยแล้วผมผมผมเห็นอันนึงว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วนะครับ ถามว่าถึงเวลาอะไรครับเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับคนรุ่นผมเนาะคนรุ่นผมตอนนั้นอาจจะประมาณสาม สามสิบกลางๆนะสาม สาม สาม สอง สาม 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 สี่แน่นอนครับเขาอ่าน เขาอ่านเขาอ่านตัวบทความเขาโอเคนะครับแต่วันนี้ครับผมอายุสี่สิบกว่าแล้ว ถ้ากลุ่มเป้าหมายของผมเนี่ยเป็นคนที่เริ่มเพิ่งเริ่มทำธุรกิจเขาไม่ใช่คนที่อายุสี่สิบแล้วนะครับมันจะมีกลุ่มหนึ่งซึ่งแพลตอีกแพลตฟอร์มที่คนกลุ่มนี้เขาไปอยู่กันเขาไปอยู่ในแพลตฟอร์มที่มีชื่อ YouTube ในส่วนใหญ่ละวันนี้ผมคิดได้ละผมเห็นน้องๆก็ทำแล้วคุณเวลคุณคิมเนี่ยเห็นเห็นก็ทำว่าเออคนกลุ่มนี้แหละคือเป้าหมายคือกลุ่มเป้าหมายของเราแสดงว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากว่าเขาศึกษาข้อมูลในแพลตฟอร์มที่เป็นการอ่านพวกบล็อกพวกเว็บไซต์แล้วเขายังไปดูนะครับในเรื่องของ YouTube ทีนี้พฤติกรรมมันต่างกันนะ ใน YouTube เนี่ย คุณไม่สามารถที่ดูแค่หนึ่งวินาทีแล้วคุณจะสรุปได้ว่าเนื้อหา ในคลิปนี้เป็นยังไงนะครับแต่นะครับ ถ้าเป็นในเว็บไซต์นะครับเป็นบทความคุณอ่านประมาณสิบวินาทีสามสิบวินาทีคุณจะเห็นปรึบคุณอ่านยาวๆอย่างนี้คุณจะพอ get idea แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันมีความแตกต่างกันเนาะผมฟังน้องเขาพูดโอเคเลยตัดสินใจว่าปีนี้นะครับปีนี้ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยิ่งเจอภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับก็เลยโฟกัสทำเจ้าตัว YouTube เพิ่มมากขึ้นนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นปีนะครับถึงตอนเนี้ย อันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วมีคลิปเพิ่มขึ้นน่าจะประมาณสองร้อยถึงเกือบสามร้อยคลิปเลยทีเดียวนะครับอ่าก็ทำเน้นปริมาณนะครับผมใช้คำว่าเน้นปริมาณเพราะว่าเราทำทำอะไรก็ทำให้มันโฟกัสไปก่อนนะครับทีนี้คุณภาพผมเน้นคุณภาพของคอนเทนต์ไม่ได้เน้นคุณภาพของตัว production มากสักเท่าไหร่นะครับใช้คำนี้นะอ่าผมเน้นคุณภาพของคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่อยู่ข้างในที่คนมาดูแล้วเขาจะได้ประโยชน์นะครับเราเน้นเนื้อหาจากตรงนี้นะครับส่วนวิธีการตัดตรงตัดต่ออะไรเงี้ยผมใช้คำว่าง่ายๆนะครับเพราะดูจากพฤติกรรมนะครับคลิปที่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 มันโอเคคือมันก็ไม่ได้มี production อะไรเยอะแยะมากมายมาตั้งตัวมือถงมือถือแค่นี้แหละนะครับท่านครับท่านเองครับธุรกิจของท่านนะธุรกิจของท่านท่านต้องคิดด้วยนะครับว่าตอนเนี้ย เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ ลูกค้าของท่านกลุ่มเป้าหมายของท่านเขาอาจจะอยู่ในแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปนะครับเราเองก็ต้องก้าวไปหาลูกค้านะครับไม่ใช่ว่าเราอยู่ตรงนี้ลูกค้าไปอีกที่แล้วเราก็ยังจะ stay ยืนอยู่ตรงนี้ยังยืนขาเดียวอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะเราก็ต้องพาตัวเราเองไปหาลูกค้าด้วยนะครับและแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมผมจะพาไปดูต่อนะว่ามีห้า ห้าแพลตฟอร์มที่ ที่มันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถทำ personal brand สามารถจะไปทำนามบัตรออนไลน์ของเราได้นะครับอ่ะ ก็เริ่มโฟกัสจากตรงนี้ทำต่อขึ้นมานะครับตอนนั้นก็เมื่อต้นปีคน follow อยู่ประมาณ สามพัน กว่าคนนะครับทำมาประมาณ สามสี่ ปีทำไม่ไม่ไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับแต่เมื่อต้นปีเราก็โฟกัสมากขึ้นนะครับจาก สามพัน กว่าคนตอนนี้ผ่านมา สี่ห้า เดือนเนาะก็คน follow เพิ่มขึ้นนะครับ Subscribe เพิ่มขึ้นก็เป็นหมื่นกว่าคนแล้วนะครับก็ไปเรื่อยๆตาม step ของมันนะครับ อันนี้คือหนึ่งเวทีนะครับในการที่เราสามารถอัปเดตแล้วก็สร้างพื้นที่ในการจะสร้างนามบัตรของเราได้นะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือโฟกัสเลยนะฮะโฟกัสเลยก็คือเรื่องของคำค้นหาต่างๆเดี๋ยวจะพาไปดูต่อนะครับว่าคิดอะไรยังไงนะครับ ก็ต้องทำนะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มนะครับพวก e-book e-book และจนกลายมาเป็นตัว service ต่างๆนะครับกลายมาเป็น service ต่างๆนะครับจากวันที่เราเริ่มทำตัว เว็บไซต์เขียนหนังสือก็ไม่ได้คิดจะสอนนะครับไม่ได้คิดที่จะมาเป็นวิทยากรไม่ได้คิดมาเป็นอาจารย์เพราะธุรกิจเราก็ทำไปนะแต่วันหนึ่งที่มันมันมี demand มากขึ้นพี่เกียรติไม่สอนบ้างหรือพี่เกียรติไม่โน่นนี่นั่นบ้างหรือโอเคเราก็แบ่งปันกันไปนะครับจน มีโอกาสนะครับได้ไปช่วยงานทางของสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี บ้างนะครับทำคลาสส่วนตัวบ้างนะครับไปช่วยในส่วนของสมาคมแฟรนไชส์บ้างนะครับอันนี้ของของชมรมคนทำดีนะครับแล้วก็ไปบรรยายให้กับทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับทั้งหมดนี้นะครับ จะว่าไม่ไม่ได้วางแผนก็ไม่ได้นะครับเพราะมันก็เกิดจากการวางแผน ในสิ่งที่ผมพูดให้ท่านฟังเนี่ยนะครับว่าเฮ้ย มันจะมีเวทีที่รอเราอยู่ข้างหน้าแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ก่อนที่เราจะเดินไปถึงนั้นเนี่ยเราทำอะไรจากตรงนี้เพื่อให้ไปถึงตรงนั้นนะครับเราทำในส่วนของอย่างผมนะผมทำเรื่องของตัวหนังสือนะครับเป็นนามบัตรนะครับทำเรื่องของตัวเว็บไซต์เป็นนามบัตรทำพวกแฟนเพจทำเรื่องของ YouTube YouTube มันเป็นนามบัตรเพื่อทำให้ไปเกิดต่อในโลกออฟไลน์นะครับขณะเดียวกันครับวันนี้ถ้าท่านทำธุรกิจท่านอยู่ stay strong บนโลกออฟไลน์อยู่แล้วนะครับท่านเอาจุดนั้นนะครับมาขยายต่อบนโลกออนไลน์นะครับเป็นนามบัตรต่อบนโลกออนไลน์ท่าน อาจจะต้องทำบล็อกส่วนตัวของท่านนะครับ แฟนเพจไม่พอนะครับท่านอาจจะต้องทำ channel อันนี้อันนี้ highly recommend ในช่วงเวลานี้เลยนะท่านควรจะมี channel ในส่วนของ YouTube นะครับเพื่อที่จะเป็น channel ในการที่จะ กระจายความรู้กระจายโอกาสต่างๆเพื่อไปให้ถึงกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ